Let's celebrate.
Let's celebrate.
God made it fun.
God made it fun.
Let's dance.
Let's dance
To the music.
To the music.
The seven sticks.
The seven sticks.
God made it fun.
God made it fun.
Let's dance.
Let's dance
To the music.
To the music.
Let's celebrate.
Let's celebrate.
God made it fun.
God made it fun. Let's dance.
ก็วันนี้มาเยี่ยมที่แปลงนี้อยู่ที่ตำบลไหนอำเภอไหนคะเฮีย
ตำบลซึ้งอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีหมู่ 7ครับ
หมู่ 7ตำบลซึ้งอำเภอขลุง
ตำบลซึ้งครับอำเภอขลุงครับ
นะคะ ก็ที่เรายืนอยู่ตรงแปลงเนี้ยค่ะ เป็นแปลงทุเรียนปลูกพันธุ์อะไรไว้บ้างคะ
มีหมอนแล้วก็กระดุมชะนี3 อย่าง
อืม
ตอนนี้ มันเป็นทุเรียนแบบเรียนใหญ่นะ
อืมค่ะ
ทุเรียนใหญ่ทุเรียน
มีอายุตั้งแต่กี่ปีถึงกี่ปีคะในแปลงนี้ทั้งหมด
ประมาณ 40 ปีก็6 ปี
โอ้ก็คือตั้งแต่เล็กๆเลย6 ปีจนถึง
ตั้งเล็ก6 ปี
40ปี
ถึง40 ปี
นะคะ แล้วแปลงผืนนี้ทั้งหมดนี่รวมประมาณกี่ไร่คะเฮีย
8 ไร่
ทั้งหมด8ไร่นะคะ
ครับ
ที่เรามายืนอยู่กันตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นน้องหยกจะต้องขออนุญาตย้อนไปก่อนค่ะเฮีย อย่างตัวที่แปลงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ มันเป็นยังไงบ้างคะสภาพต้นสภาพใบ
มันโทรม โทรมมากเลยใบไม่ดีเลยเข้ามาซื้อต่อเขาที่แรกอะนะ ไม่ดีเลยตอนนี้ก็
อืม
ก็ถามคนไปเรื่อยก็ไม่ค่อยจะเป็นเนาะไม่เคยทำสวนพูดง่ายๆนี่พอได้มารู้จักกับ
ค่ะ
ร้านเจเลไลเขาก็แนะนำให้ไปเที่ยวที่ดูบริษัทนะแล้วก็ได้ไปเจอปุ๋ย
อืม ค่ะ
ค้างคาว แล้วก็ได้มาใช้ มันก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้พอร้านที่ร้านสามเกษตรแนะนำมาเฮียโตก็เอามาทดลองใช้เลยไหมคะตอนนั้นเอามาทดลองเยอะไหมคะ
ครับ ไม่เยอะตอนนั้นไม่เยอะก็ยังไม่กล้านะก็ยัง
อ๋อ
<laughs> ยังไม่กล้าว่า
ค่ะ
ใครก็ว่าดีนะของทุกอย่าง
อืม
นี่พอได้มาใช้แล้วมันโอเคอ่ะ
ค่ะ
ใช้ได้เลย
แล้วหลังจากที่เอามาทดลองใช้เป็นระยะเวลานานไหมคะประมาณ สักเท่าไหร่ที่เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในสวนเนี้ยค่ะที่เอาปุ๋ยค้างคาวทองมาใช้
ก็ช่วงถ้าตัดลูกกันนะพอเราใส่ไปเนี่ยก็ประมาณไม่เกินเดือนเดือนครึ่งก็
อืม
เริ่มต่อยอดนะทุเรียนเริ่มต่อยอดตอนนี้ทีแรกเลยที่เราใส่อ่ะมันเป็นทุเรียนต้นใหญ่
อืม
แต่เรามาเราก็ใส่น้อยเนาะเขาก็เอาอาจจะไม่พอไงพอเราเพิ่มดีขึ้นมากอ่ะ
ค่ะ อืม
พอเราเพิ่ม
ก็คือเพิ่มปริมาณการใส่ให้พอดีกับ
ครับ เพราะทุเรียนต้นมันใหญ่
ต้น
ครับ
ทรงพุ่มนะคะ
ครับ
ว่าต้นเล็กก็
ตามสวน
ตามขนาดของต้น
ตามขนาดของเขา
ค่ะก็คือหลังจากที่ร้านแนะนำมาเฮียโตก็มาทดลองใช้เลยแต่ที่แรกก็คือยังทดลองแบบกล้าๆกลัวๆ
ครับ ยัง ไม่จริงจังเท่าไหร่
ยังไม่จริงจังเท่าไหร่
จริงดีพอได้ไปที่บริษัทก็ได้คำแนะนำจากมันก็เลย
อืม ก็คือได้มีโอกาสไปดูงานที่บริษัทนะคะไปเยี่ยมชมที่บริษัทแล้วก็ได้เทคนิคกลับมา
เต็มตัว ใช่ใช่ ครับ ครับ
ก็เลยเอามาปรับแล้วก็ทดลองใช้ในสวน
ครับ
จากนั้นก็ ใช้มาตลอดเลยนะคะ
ดี
ความเปลี่ยนแปลงในสวนนี้สภาพทุเรียนต้นเป็นยังไงใบเป็นยังไงบ้างคะที่เห็นความเปลี่ยนแปลง
ใบดีใบเขียวดีต่อยอดดีแล้วก็ทุกอย่างก็ไม่ค่อยป่วยนะเพราะมันเป็นปุ๋ยแบบอินทรีย์อ่ะมันก็ไม่มีสารตกค้างอะไรเงี้ยก็ถือว่า
อืม ค่ะ
โอเคอยู่
เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนเห็นด้วยนะคะ ว่าที่ดินเนี่ยจะเห็นเป็นตะไคร่สีเขียวคลุมดินไว้เพราะว่าในปุ๋ยของเราเนี่ยก็จะมีทั้งมูลทั้งคาว
ครับ
มีธาตุอาหารครบถ้วนนะคะ แล้วก็มีทั้งจุลินทรีย์ที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันเรื่องโรครากเน่าโคนเน่านะคะเนาะ อย่างเฮียโตเองก็ได้ทดลองใช้มาแล้ว นับจากวันแรกที่ทดลองใช้จนถึงวันนี้ค่ะ ใช้มากี่ปีแล้วคะ
3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้ว
3 ปี
3 ปีแล้วนะคะ ก็เป็นระยะเวลาแบบต่อเนื่องกันมานานเลย
3ปี ใช่ 3 ปี
นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอเทคนิคในการใส่ปุ๋ยนิดนึงนะคะ อย่างเฮียโตในช่วงของการฟื้นต้นทำใบ แล้วก็ช่วงนี้มาถึงช่วงบำรุงดอกจะทำดอกเนี่ย ใช้ปุ๋ยยังไงบ้างคะ อย่างช่วงฟื้นต้นทำใบเฮียใส่เป็นสูตรไหนคะ
เริ่มต้นเราใช้ 6-3-3ครับ ก็มาก็3-4-5
ค่ะ อย่างต้นหนึ่งอย่าง633ช่วงฟื้นต้นทำใบเนี่ยเฮีย ใส่ยังไงบ้างคะ กี่วันครั้งความถี่ในการใส่อะค่ะ
อ๋อประมาณ20 วัน20 วันครั้ง
20 วัน 20 วันใส่ทีหนึ่งนะคะ ก็ตามเทคนิคเลยนะคะ และอย่างต้น6ปี7ปีทุเรียนประมาณนี้จะใส่อยู่ประมาณเท่าไหร่คะปริมาณ
ก็ 6-7 ปีอยู่ประมาณ2 กิโล
2 กิโลทุกๆ20วันนะคะและอย่างต้นใหญ่ไปแล้ว20ปี30ปี40ปี
ครับ นั่นต้องมี4 โล5 โลขึ้นไป
นะคะ ก็คือเพิ่มปริมาณ
ครับ
ให้ต้นไม้ได้กินเพียงพอ
ไม่ก็เขากินไม่พอเนาะก็อย่างว่า <laughs> ครับเดี๋ยวไม่อิ่ม
เดี๋ยวจะไม่อิ่มนะคะ ค่ะ แล้วก็พอมาถึงช่วงนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปี66 วันนี้ก็วันที่15นะคะ พฤศจิกาปี66นะคะ ก็ในช่วงของการทำดอก เริ่มในการทำดอกนะคะ ฤดูการทำดอกทำสารนะคะ อย่างสองส่วนเฮโตตอนนี้เป็นถึงช่วงไหนแล้วคะ ที่ส่วนนี้
นี่ช่วงกำลังจะเก๊กน้ำ กำลังจะ ดอกกำลังจะมาแล้วเนี่ยเพราะวันนี้ก็ลงมา2 วันแล้วก็เริ่มเนี่ยแต่ชุดนี้ก็น่าจะออกดอกกันได้แล้ว
ค่ะ แล้วอย่างแปลงนี้ได้ทำสารไหมคะปีนี้
ปีนี้ก็ทำแต่ทำไม่เยอะทำไม่ได้ทำมากมายทำแค่ว่าให้พอได้ออกนะไม่ได้ทำเยอะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ในเรื่องของการเข้าสู่สเต็ปการทำดอกเฮียตัวจะใช้ปุ๋ย345ยังไงบ้างคะ
3-4-5เดี๋ยวพอนั้นเราก็พอเป็นดอกแล้วเราก็เอามาใส่ ให้มันเป็นดอกบำรุง
บำรุง ค่ะ
ดอกก็ให้ดอกเขาออกมาก่อน
ก็คือรอให้ดอกออกมาเห็นเป็นดอกก่อนนะคะแล้วก็ใส่ตัว 345 บำรุงเข้าไป
นะ เป็นดอก ใส่ตัว 3-4-5บำรุง ก็เนาะลองเปิดใจดูเนาะที่แรกผมก็ไอ้เรื่องกลัวมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะแต่พอเราลองเปิดใจดูแล้วมันก็ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ อันนี้ยืนยันนะคะ
ครับ
ยืนยันจากเจ้าของสวนเลย
ไม่ผิดหวัง
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะใช้ปุ๋ยค้างคาวทองแล้วเห็นผลแบบเหียโตนะคะ ต้องไปทดลองด้วยตัวเองนะคะ ให้ต้นไม้ตอบท่านเอง